คือการอีโมแบบอากาศนะครับ อีโมอากาศนะอีโมแบบเร็วนะครับ แล้วก็ถอยมาครับ นะครับ เห็นนะ
ไม่เล่า
เห็นปะ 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 ปึ๊บ ปึ๊บอีโมอากาศครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอีโมอากาศนะอันนี้คืออีโมอากาศนะครับ เห็นไหมจะตายกันเป็นหมู่เลยครับ เห็นไหมครับ ตายครับ นี่ไง
สวัสดีครับ